นี่แหละ
เออไอ้ขากลับเนี่ยแหละ
ปึ๊บ
จะได้จะได้
ช่วยยกหน่อย
อะไร
ตู้นะอันนึงมันอยู่อยู่แล้วไงแต่ว่าจะทำไงได้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จอยบอกให้เอารถเอารถเข็นเอาตู้ใส่รถเข็นอะ
อืมเพราะมันจะดึงเข้าง่าย
ยกหน่อยคะยกได้ไหม
พี่จอยเป็นโอเค
โอ้ยแตกแตกแตก
ตั้งนี้เนาะ ดึงมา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  พี่พลอยดันมาได้พี่พี่
พี่บอยแรงเยอะอ่ะมันติดกับมันติดขอบกระจกหรือเปล่า
ใช่
เออมันติดขอบกระจก เดี๋ยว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 อารมณ์ไหนอารมณ์ไหนอารมณ์ ไว้เธออย่าเพิ่งขยับ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นปล่อยกับปล่อยโอเค จับไว้จับไว้จับไว้ กำลังคิดอยู่ว่า
ตรงอันนี้ได้นะพี่แค่โอเค ดึงแล้วขวา
แคบหมูแคบหมีแคบ
พี่เอาไอ้พวกของเศษเนี่ยใส่รถได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เออได้ ไม่ได้
เอ้ย
ใช่ ใหญ่คนมันขี้งกมันอยากเอาทั้งหมดอ่ะคือมัน ไม่ยอมสละทุกอย่าง
เอาก้อนนี้เอาออกมาก่อน
โอ๊ย
<laughs>
เนี่ยก้อนนี้ไว้นี่ได้ก้อนเนี้ยไว้นี่แหละ
ก่อนดี
เออ
เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็
ไม่ได้เลย
แล้วก็ เออ
ต้องเรื่องสลัดทิ้งแบบอันไหน
ไม่ไม่ เอ่อ
อันเนี้ยพี่
คนคนคนนึงเข็นไอ้นี่ได้ไหม คนนึงเข็นในรถคันที่มันมีอันนั้นไออันใหญ่ๆอ่ะ คนนึงเข็นเข็นรถคันนี้พี่สามารถยกอันนี้ได้ได้คนเดียว
อันนี้ผมเขียนได้
เออกันอ่ะ
แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> โจทย์อีกแล้ว
โยนทางโยน
โยนทัน
เออพี่โยนเขาว่าเขาน่าจะโยนได้อยู่
สองกล่องได้โยนทันแต่รถเข็นนะเอาเข้าให้ทัน
เอาเข้าให้พร้อมกันนะ
ที่สะใจที่สุดคืออัน อันใหญ่
เข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนต้องเข้ามุมนี้นะแฟนต้องเข้ามุมนี้มุมมุมนี้ให้
เอา
อันนู้น แฟนต้องเข้ามุมเนี้ย
อ่าฮะ
เอายัง เนทดึงอย่างนั้นเลยเหรอ
เนทต้องไปต้องไปเข็นข้างหน้าเนท
เนี่ยผมผมดึงพี่ผมต้องดึงข้างหน้ามัน
ไม่ได้ มันมัน
ไม่ได้อะ
เข็นข้างหน้าไวกว่า
ช้า
เอ๊ะได้ไหม
อ่ะ
โว้ยตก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 
เออจบ
ไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
อืมไม่รู้ว่าถ้าเนทเข็นมาแล้วไอ้กล่องมันจะตามทันไหมมันต้องเอารถเนทเข้าก่อน
แต่ว่าต้องสละกล่องสองกล่องนั้นสินะ มันราคาเท่าไหร่พี่บอย
ไม่
สองกล่องนั้นนะ
ไม่ก็ไม่ไอ้นั่นน่ะ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนทต้องเข็นไปก่อน
แล้วพี่จ่อยตามทันหนูว่าทัน ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนิดเดียว
ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
จะตบตาดันให้มันกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี้ยเดี๋ยวเพิ่ง ได้ไหม
โอเค
เอายัง
เข้าเลยเน็ตเข้าเข้าเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่ง
เออ
หนึ่งสองสามเอาเลย
มันเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่มันมันมันใหญ่อยู่ เอ้ยเอ้ยพี่จับ
ไม่ทันไม่ทัน
ตายปะ
โอเค
แต่พี่เกิดเลย
ใช่เกิดเลย
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรพัง
แต่ของไม่พังใช่ไหมของพังไหม
ไม่
อ่านิดเดียวพี่มันสองสามร้อยอ่ะเห็นเลข
อ๋อได้อยู่ได้
ลบอยู่
พลอยพลอยพลอย
ไม่เป็นไรแล้ว ว่า
เฮ้ย
ช็อตกัน
เป็ด
แต่หนูจะไม่ยิงอ่ะพี่จอย
อ๋อใช่ปืน ปืนมันอยู่ในตัวพี่เมื่อกี้ ปืนเลย
หนูเก็บไปแล้ว
ทำไมมันมีปืนอีกนะหมดแล้วเหรอ
หนูเก็บไปแล้ว
ทั้งทั้งสองอันเลยเหรอ
ห้อง safe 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 เห็นไหมห้อง safe ห้อง safe แต่แต่
นี่แตกพอดี
พี่ในตายยังอ่ะ
ยัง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 ไม่ถึงหัวแดงๆในแมป
เฮ้ยเนทยังไม่ตาย
เราจะ เอาจอวิตี้ไป จอนี้ไป
ไม่ต้องเอาอะไรไปไปเลย
หนูจะไม่หนูต้องเอาหัวไปจะได้เพิ่มเลือด
ไม่มีอะไร
ไม่หนูเอาหัวพี่จอยไปไง
ไม่ใช่หมายถึงไม่มีมอนไปได้ มอนกบเป็ด <laughs> กบเป็ด ไอหัวโตไอหัวโต
ไอ้เหี้ยไปทางอื่นไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนูต้องอ้อม
ไปทางเนทอะ
พลอยมันมาข้างหลังพี่นะพลอย
เลี้ยวขวาปะ อ๋อไม่ใช่
โอ้ย
ตรงตรง
โอ้ยเดินนำดีๆก็โดนกระแทก
พี่จอยพี่จอยเอาอย่าหัวติดสิ
<laughs> เดินติดเอง
ไปตื่น รีบปิดรีบรีบสตาร์ทรีบสตาร์ท
เย้ เลือดเต็มเล
ใช่ใช่ใช่
แชร์ แชร์แชร์เลือดให้บ้างสิใช้เลือดเยอะๆมีอยู่ยี่สิบหก
เลือดร้อยยี่สิบอ่ะ